รู้มันจะจบลงเมื่อไหรต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไงแค่ไหนเพียงใดไม่มีใครจะตอบได้แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้นที่ต้องรูปชีวิตกันที่เราเจออยู่ จะปวดเราสักเพียงไหนจะทุกทนสักเท่าไรสิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อนในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดี แค่ไหนก็ต้องสู้จึงแม้ไม่รู้จะเจออะไรขอส่งกำลังใจให้เราได้เดิน่านไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนและถึงแม้ทุกๆอย่างนั้นต้องเริ่มใหม่ ขผมกเกษตรกรมาให้นะคะขอบคุณมากมากค่ะทางการวัฒนธรรมนะครับท,ที่มาแบ่งปันน้ำใจให้กับพวกเราวันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้รับผักได้ประกอบอาหารได้ทานขอขอบคุณมากนะครับ